เหรอ
ว่าจะมาดูวันเสาร์อาทิตย์
เต็มที่มันเลี้ยงกี่เดือนถึงจะไข่อ่ะ
ธรรมดาก็สี่เดือนกว่าๆ
อ๋อนี่
ถ้าลงน้ำมันแห้ง
นี่ถือว่านี่ถือว่าช้าเพราะว่ามันช่วงแล้ง อ๋อ แล้วนี่
เดี๋ยวน้ำลงช่วง
สีกี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
หมดก็พันเจ็ดพัน
เจ็ดพันตัว ครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่านมารู้จัก อาชีพการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง นะครับจากคุณ วันชัย วันชัย บุญเรืองนะครับวันชัยบุญเรือง เป็น ผู้ที่ ยึดอาชีพเลี้ยง เป็ดไล่ทุ่งนี่มากี่ปีครับคุณวันชัย
สิบปี
สิบปี สวัสดีครับคุณวันชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็สิบปีแล้วครับที่คุณวันชัยได้ยึดอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง อันนี้ก็เป็นทีมงานครับทีมงานของเขา เอ่อ มีมีเป็ดกี่รุ่นครับ ที่เลี้ยงอยู่นี้
สองรุ่น
สองรุ่นอันนี้คือ
ไข่
อันนี้คือคอกเป็ดสาว
ครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่
อันเล็ก
ตัวเล็กๆออกจากไข่มาแล้วก็เอาออกจากไข่เลี้ยงมาได้ทั้งหมดเข้าเดือนที่ห้าแล้วใช่ไหม
จากไข่
เอ่ออันนี้คือเลี้ยงไว้ขายเป็นตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ขายเป็นตัวแล้ว แล้วขายตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละร้อย
หรือหรือว่าตัว
ตัวละร้อยแล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ เอ่อถ้าถ้าหมดฝูงเนี่ยถ้ามีคนสนใจ
ก็ขายหมด
ขายหมดเลยเฉลี่ยก็ตัวละร้อย
ครับ
ตัวละร้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจอยากจะ ซื้อเป็ดไล่ทุ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกยังไม่ขายเลยนะครับตอนนี้ ข้าจะข้าจะขายภายใน ในอาทิตย์ หรือไม่ก็สี่ห้าวันที่จะถึงนี่นะครับท่านผู้ชม ครับนี่ครับ เยอะนะครับเป็ดไล่ทุ่ง เจ็ดพันตัว ติดต่อเบอร์โทรได้เลยครับ เบอร์โทรอะไรครับคุณวันชัยครับ
เจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหก
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง สามเจ็ดนะครับ บอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าหก
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งสามเจ็ดนะครับติดต่อได้นะครับสอบถามท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวอยู่นะครับอยากจะซื้อเป็ดไปเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับ เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนี่เป็นการลดต้นทุนเหรอครับ
ครับ
ลดต้นทุนนะครับฝูงนี้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เจ็ดพัน กว่าตัวนะครับท่านผู้ชม มา เลี้ยงไล่ทุ่งวันนี้อยู่กลางทุ่งนาหนองหนองข้างคาวห้วงกระไดนะครับ ทุ่งหนองข้างคาวนะครับหนองคาวเขาเรียกหนองคาวบ้านห้วงกระได นะครับหมู่หกชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก นะครับ ก็คุณวันชัยอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง อันนี้เป็นเป็นเป็ดสาวนะครับเป็ดสาว เป็ดสาว กำลังจะไข่นะครับท่านผู้ชมถ้าซื้อไปในช่วงนี้ท่านก็จะได้ เก็บไข่ส่งตลาดได้ทันทีนะครับ เขา เลี้ยงมาแล้วห้าเดือน ตกประมาณตอนนี้ตั้งราคาไว้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม มีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนฝูงอยากจะทำธุรกิจ เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้นะครับการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับ เจ็ดพัน ตัว ยังไม่หมดเลยครับมาเรื่อยๆนะครับนู่นครับเห็นท้ายๆนู่นกันขบวนยังมาไม่ถึงหมดเลยครับนี่ครับ ท่านผู้ชมเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เป็ดเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันไข่ได้กี่เดือนครับ
สองปี
ไข่ได้สองปี ตั้ง ถ้าสมมุติถ้าเริ่มไข่ในวันสองวันเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ได้ถึงสองปีเก็บไข่ได้ถึงสองปีนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับตอนนี้ราคาไข่เป็นไงครับ
ก็ดีครับ
ราคาไข่ดีนะครับท่านผู้ชมท่าน สนใจก็ติดต่อมาได้ที่คุณวันชัย นี้ได้เลยนะครับกับเป็ดไล่ทุ่ง บ้าน เดิมก็อยู่หนองอ้อหนองยาวตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เจ็ดพัน ตัวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้นี่ ฝูงยังใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เจ็ดพัน กว่าตัว อ่า กำลังวนไปวนมา นี่เขาดึงน้ำขึ้นมาใหม่ๆเลยครับเนี่ย เป็ดก็ชอบเลย นะครับตอนนี้มาแล้วครับเดินมาแล้วครับ มาทางนี้แล้วครับท่านผู้ชม พาลูกหลานมาดูใน YouTube นี้ได้เลยนี่คือฝูงเป็ดไล่ทุ่งนะครับยังเป็ดสาวอยู่ ยังไม่ไข่เลยนะครับตอนนี้กำลังจะไข่แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะไข่แล้วครับ คุณวันชัยบอกว่าจะไข่ไวๆนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ฝูงยังใหญ่เลยครับ เอาจะไปไหนต่อนะ
กินต่อ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไปกิน
อ๋อ เนี่ยนะอ๋อ
ชื่นใจก็จะไปกินต่อ
ครับนี่ครับเป็นเป็ด สาวนะครับของคุณวันชัย ตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วคุณวันชัยบอกเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะกลับ ขึ้นบกไปหาอาหารกินนะครับ เป็ดไล่ทุ่งนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับแค่ ไล่ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆ
อาจารย์แก้ว
นะครับ พวกนั้นยังมาไม่ถึงสาเลยพวกนี้กลับแล้ว
ท่านสาร
แล้วพวกนั้นจะมานามานาไหมนะ
ที ก็จะไปเรื่อย
พอพอเขากลับมันก็กลับเลยใช่ไหม
ตามเขาตามเขา
ตามกลับเลย
น้ำตา
ครับนี่เห็นนี่ครับเนี่ยครับ
เจดี
ฝูงเป็ด
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
เจ็ดพันกว่าตัวครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ถ้าฝนตกมันจะตื่นไหมกลางคืนนะ
นิมนต์เรียนชนะจน
เหรอ เรา
เหลากว้าง
เราต้องเปิดแสงสว่างไว้ไหม
ลานที่คอ
ถ้าฝนถ้าถ้าฝนฟ้ามาต้องเปิดแสง ไฟฟ้าหรืออะไรหรือไม่ไม่ต้อง
ตอนเล็กๆก็เปิดแต่ช่วงนี้ไม่ต้องเปิด
อ๋อไม่ต้อง ช่วงนี้ไม่ต้องตัวเปิดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้โตแล้ว
บ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวง ทำเล้ากว้างอย่างเดียว
อ๋อไอไอล้าวที่เราทำคอกสแลนด้วยนะสแลนเขียว
ฝากใจ
ครับนี่ครับตอนนี้เล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็จะขึ้นจากน้ำไปหาอาหารกิน
ฝุ่นก้อน สิ่งที่
ครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
ติด แค่คิดให้ผ่าน
ครับ
ทุกฝันวอน
ให้ลูกหลานเปิดดูได้นะครับช่อง YouTube นาคบัวมีเป็ด
บาปที่เคยทำ
ไล่ทุ่งเห็นกันใกล้ๆเห็นกันจะๆเลย
เจ็บที่เคยโดน พ้น
เดินตามไปใกล้ๆมัน
สวยฐานะที่ยังล้ม
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรา
ป่วย
พาท่านผู้ชมเดินตามเป็ด
รวยโปรด
ฝูงเป็ดเจ็ดพันกว่าตัวครับนี่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับ
ชี้ทาง
ฝูงยังใหญ่เลย
สัมพุทธชิตา
ครับ
จัสสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ เยอะแยะจริงๆครับมากเลยครับเต็มวิ่งนาเลยครับโอ้โห ดำพึบไปหมดเลยท่านผู้ชม ครับช่องนาคบัวนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ดู
นะโมสามจบ
เป็ดไล่ทุ่งวันนี้
ต่อด้วยคาถา
คุณวันชัย
บูชาหลวงพ่อ
บ้านหนองอ้อ ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับผู้
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเหล็กพันล้านที่คอ
ที่เลี้ยง เป็ดไล่ทุ่งนี้มา
ฟ้า
กี่ปีนะสิบ สิบปีพอดีเลยครับท่านผู้ชม
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วย
สนใจอยากจะ
ให้คนเมตตา
รู้เรื่องการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนี้ก็โทรมาถามได้นะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
กับเบอร์โทรของคุณวันชัยครับอีกทีหนึ่งครับคุณวันชัยครับ
ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหกสามสามหนึ่งสามเจ็ด
รู
ศูนย์
เก้าเจ็ด เก้าหกสามสามหนึ่งสามเจ็ด
ครับติดต่อได้นะครับศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหก
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามสามหนึ่งสามเจ็ด
สามสามหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทุก เวลา
เวลา
ครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ดเล็ก หรือว่าเลี้ยงเป็ดที่ไข่
ครับ
ครับนะครับเป็ดเป็ดที่ไข่นี่พอแก่ตัวแล้วทำไง
ขายลงเชือด
พอขายลงเชือดเขามีเขามีเขามีคนติดต่อรับเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเลี้ยงแล้ว อ่าพอเป็ดหมด
แฝแล้วจะไปไหนก็ขาย
อ๋อแล้วเขามีโรงเชือดมารับซื้อถึงถึงที่เลย
ครับ
อ๋อครับท่านผู้ชมเราก็มีทางที่จะขายหลังจากเป็ดที่หยุดไข่แล้วหรือว่าหมดไข่แล้ว
ครับ
นะไข่ไข่ไม่ออกแล้วก็ขายตัวได้นะครับตัวแพงไหมครับถ้า ราคาประมาณ
ราคาก็อยู่ประมาณสามสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาท
สามสิบสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทสูงสุด
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับท่านท่านผู้ชมถ้ามีเป็นพันก็คูณเข้าไปมีหลายพันก็คูณเข้าไปนะครับคือคือราคานี้คือเขามาจับมาขนและย้ายเสร็จเอง
ย้ายเอง
ครับเราแค่ ให้เขาจับแล้วก็รับตังค์อย่างเดียว
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็ดไล่ทุ่งนะครับกับ คุณวันชัย บ้านหนองอ้อหนองยาว นะครับ พบกันใหม่นะครับในวันในคลิปหน้าผม จะพาท่านผู้ชมที่ชมช่องนาคบัวไป พบกับคลิป ความรู้หรือว่าอาชีพต่างๆกันใหม่ในโอกาสข้างหน้าครับวันนี้ขอบคุณคุณวันชัยมากครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไรปอแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน